ทรงเรียน
สีลายมันอันหลายอันแล้วมันทำให้สิ้นสิ่ง อืม
อ่าอาจารย์อ้อนเปลี่ยนเสื้อใส่เสื้อแล้วเนาะวันนี้ปกติจะถอดเสื้อใส่
ครับเพราะวันนี้เป็นวันใหม่ วันใหม่วันใหม่
วันนี้ทำบุญด้วยใส่เสื้อขาวไป
ทำบุญด้วย
ให้เป็นผู้เป็นคนกับเขาบ้างเนาะ
ครับเป็นผู้เป็นคน
ครับปกติไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์
มันเป็นชมดกับอีเห็นโอก
จะว่า <laughs> ว่ากันไปเรื่อยเปื่อยนะครับผม
ว่ากันไปเรื่อยเปื่อย
สนุกสนานนะครับผมสนุกสนาน
ครับนี่ขอโทษนะครับคุมผ้าให้
อ่าคุมผ้าไปเลยครับ
ทรงนี้เป็นทรงนักเรียนที่ตัดง่ายที่สุด
ทำให้ง่ายที่สุดเลยนะ
ง่ายที่สุดครับผม
อ่าให้ง่ายที่สุดอ่า
ทรงนักเรียนง่ายที่สุด
ทำยังไง จุดแรกเลย
จุดแรก
จะทำยังไงก่อน
จับปัตเตอร์เลียนมา
ครับ
แล้วก็ใส่เบอร์สอง
มันจะทำให้ง่ายที่สุดใช่ไหม
จับปัตเตอร์เลียนมาใส่เบอร์สอง
ครับ
แล้วก็ไถเลย
ไถเลยเนาะไถแบบไถนาเปล่า
ไถจากนี้ครับนี่ จากกึ่งกลางหัวเนี่ยมากลางกระบาลเลย
ครับ อ๋ออย่างนี้เลยเนาะ
ครับเนี่ยอย่างนี้
ทำไมต้องเป็นเบอร์สองอาจารย์
ถ้าเบอร์หนึ่งมันก็จะสั้นไป
ถ้าเบอร์สามล่ะ
ถ้าเบอร์สามก็ยาวไป
นะมันอยู่แค่สอง
ครับ อยู่แค่สองนี่เด็กนักเรียนชั้นป หก หรือป สาม นี่นายป สาม หรือป สี่
ปสี่ค่ะ
ป สี่มันต้องอยู่เบอร์สอง
เบอร์สี่ อ๋ออยู่ประมาณเนาะประมาณ
ประมาณเบอร์สอง
ประมาณเบอร์สอง
ถ้าเป็นป ห้า ป หก ก็เบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าไปเลย
อ่าเนี่ยอาจารย์อ้อนจะใช้หลักการเดาอาจารย์อ้อนเป็นหมอดูด้วยไหมครับ
ก็ใกล้เคียงครับ
นี่เป็นหมอดูด้วยเนาะหมอดูคู่กับหมอเดา
ครับดู ใช่ครับ หมอดูคู่กับหมอเดา
ครับ
คนที่เป็นผู้ชายมักจะได้เมียเป็นผู้หญิงครับ
มันมีเป็นอย่างอื่นไหม
ถูกแม่นนะมัน มันแม่นมากเลยครับ
มันแม่นนะอาจารย์
ครับแต่ถ้า
ถ้าถ้าผู้หญิงนะจะได้ผัวเป็นอะไร
แต่ได้เป็นทอม
เออเอาว่าไป
ผู้หญิงแต่ผู้หญิงเขาเรียกทอม
ครับ
ครับ
อาจารย์อ้อนทายผิดหรือทายถูก
ก็ถูกอีกแล้วครับเพราะ
อันนี้คือ verb to เดานะหลักการเดา
หมอดู
หมอดูก็คือหมอเดา
ครับ
มีหมอดูแม่นๆเขาบอกหมอดูแม่นๆอะไรเงี้ยอาจารย์อ้อนว่าเนี่ย
อันนั้นอันนั้นก็แม่นครับแม่นเพราะว่าพ่อกับแม่จะต้องได้ลูกแน่นอน
ไม่ที่เขาเขาแม่นคือเขายิงถูกไง
แม่น อันนั้นมันเป็นส่วนแม่นปืน
อ่าแม่นปืนแม่นหนังกระติกคนที่ยิงหนังกระติก
เปลี่ยนแล้วครับจากเบอร์จากเบอร์สองเป็นเบอร์หนึ่ง
อ่าเบอร์หนึ่งนะครับอันนี้ไถเบอร์สองเรียบร้อยแล้วเอาเบอร์หนึ่งมาเบอร์หนึ่งจัดตรงไหนก่อนถ้าเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนี่เริ่มจากฝั่งขวาไปมือเราถนัด
อ่ามือเราถนัดเริ่มจากทางนี้เลยเนาะ
นี่ ครับไถปืดมานี่เชื่อมเชื่อม
เริ่มอย่างนี้เลยเป็นวงเลยใช่ไหม
จากแนวมานี่วงไปฝั่งนู้น
อ่าวงมาวงมาวงมา
ตามไปตามไปตามไป
ตามไปตามไป
ตามมาดูตามมาดู
ตามมาดูนะครับตามมาดู
ตามมาดูว่าตรงอ่อนทำไมแกทำง่าย
อืม
ตามมาตามมา
ไถอ้อมไปอย่างนี้เลยฮะ
อ้อมมาอย่างนี้เลยครับตามมาตามมา
ครับ อ้อมมาเลยอ้อมมาเลย
แล้วก็มาดูฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันจากมุมหน้าผาก
ครับ
เบอร์ไอ้ทรงนักเรียนที่ตัดง่ายที่สุด เท่ากับเสร็จแล้วครับเนี่ยทีนี้ถ้าเป็นขอบอย่างนี้เราก็คูดอย่างนี้ครับคูดคูดลบเหลี่ยมมัน นี่ลบเหลี่ยม
นี่เบอร์อะไรเบอร์หนึ่งใช่ไหมอาจารย์อ๋อเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับ แต่ว่าเราตั้งตั้งตั้งแล้วก็ลากไว้อย่างนี้เป็นการลบเหลี่ยมไปในตัวนะ
อ๋อตั้ง อ่าลบเหลี่ยมในตัวใช้เบอร์หนึ่งลบเหลี่ยมมาเนาะ
นี่เห็นไหมครับเบอร์หนึ่งลบเหลี่ยม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ใช้เบอร์หนึ่งลบเหลี่ยม
อ๋อ ไก่เขามาทำอะไรอาจารย์อ้อนนี่ไก่มาทำอะไร
ไก่เขาจะมาฟังฟังเสียงอาจารย์อ้อนว่า
ไก่มาดู เอ่อ มาดูว่าจะตัดผมได้ดีไหม
ลูกพี่ ลูกพี่จะขี้โม้ไปถึงไหนเดี๋ยวไก่มันถามผม ทีนี้ผมก็เข้าใจภาษาไก่อีก
ตัดไปด้วยโม้ไปด้วยนะครับปกติตัดไปบ่นไปตัดไปร้องเพลงไปแต่ตอนนี้
ครับผม ตอนนี้ตัดไปโม้ไป
ตัดไปโม้ไป
เสร็จแล้วครับเบอร์หนึ่งวาง
โน่รวดเร็วเลยครับนี่ครับ เบอร์หนึ่งวัน
ทีนี้ก็เอาเบอร์ศูนย์
อ่าเบอร์ศูนย์อ่าเบอร์ศูนย์ทำไงเบอร์ศูนย์อ่าจัดไป
ดูมาดูเบอร์ศูนย์นะครับ เบอร์ศูนย์ก็ถ่ายไปเลยครับนี่อย่างนี้หนึ่งครั้ง
จะจะเสียเรื่องเวลาโม้นี่แหละครับ
ครับนี่เห็นไหมครับเบอร์ศูนย์ครับนี่
โอ้พอดีเลยครับ
ครับเบอร์ศูนย์
ลองดูเวลาเดี๋ยวไม่มีการทดเวลาบาดเจ็บนะครับ
นี่ไม่มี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 
อันนี้เขาเรียกว่าทดเวลาบาดเจ็บไม่มีการทด
ไม่มี ไม่มีการทด
จะเป๊ะเลยนะครับ ไม่มีการทดเวลาบาดเจ็บ
ถ่ายเบอร์ศูนย์ไปนี่ครับ
อืม มีลูกค้ามาอีกนะครับสองคน
มีมาอีกคน
มาเลยมาเลย เข้ามา
เข้ามาจะตัดทีเดียวสองหัวก็ได้ <laughs> ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้นะครับ
คุยให้ฟัง ครับนี่ดูนะครับ อืม อืม ตั้งใจทำหน่อยหนึ่งอันนี้ ไม่พูดแล้ว
อืม พูดมากน้ำเปลืองน้ำลายนะน้ำลายมันหยด
เปลืองน้ำลาย ให้เขาดูเอง
น้ำลายมันหยดนี่ มีนายแบบมาอีกสองคน
ครับ
รูปหล่ออีกสองคนนะครับ
ครับ
นี่สองคนเข้ามาแล้ว นายแบบ
ครับ
เป็นนักกีฬาด้วยไหมนี่
เป็นครับ
อ๋อที่เคยมาตัดอยู่เนาะคนนี้
ครับ
นักกีฬานักกีฬา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พักไว้ก่อนครับ
นักกีฬาฟุตบอล อ่าแบตหมดนะครับแบตหมด
ใช้ตัวที่พลังงานสูง
พลังงานมันจะสูงเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ไถอย่างเดียวเลยนะเนาะ
ไถอย่างเดียวไม่ไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่ได้ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยเนาะ
ครับมันมันเสร็จแล้วแหละตั้งแต่ตอนที่เราตัดข้างบน
อืมไม่พูดอะไรมาก ครับ
ครับครับ นี่เสร็จแล้วครับทีนี้ ดูนะครับ
อันนั้นไฟมันหมดใช่ไหมแล้วจะกึบไงทีนี้
ไฟหมด กึบก็กึบอย่างนี้นิดเดียว
กึบอย่างเงี้ยเนาะ
เด็กมันมาจากโรงเรียน
ครับ
มันมันมีเหงื่อ
ครับ
ถ้าปัตเตอร์เลียนไม่เดินต้องหยอดน้ำมันนิดนึง
หยอดน้ำมันแบบนี้เลยใช่ไหม
วิธีหยอดครับนี่ หยอดแบบนี้นะ
หยอดเยอะขนาดนี้เลยอาจารย์น็อต
ถ้าถ้าไม่เยอะมันมันจะไม่เดินเลยปัตเตอร์เลียนมันจะไม่เดิน
แล้วทำไงแล้วสะบัดอย่างนี้เลยหรือเปล่าหรือผ้าเช็ดได้ไง
ไม่ต้องเช็ดมันไม่มันไม่ลงไปไหนละมันอยู่แค่นี้
อาจารย์น็อต
ดูนะครับ
เอออย่างนี้เลยเนาะ
นี่อย่างนี้แล้วก็กึบอย่างนี้มันไม่มีมันไม่มีน้ำมันมันจะไม่ออกมามันแห้งพอดี
ครับ น้ำมันไม่ออกมาใช่ไหมดู
ครับ
ดูนายแบบจะร้องไห้หรือเปล่านี่
ไม่ร้องไม่ร้อง
ร้องไห้ป่ะนายแบบ
ไม่ร้อง
ร้องไหมโอ้ยไม่ร้องเนาะ
เออได้แบบไม่ร้อง
คิดว่าจะร้อง
ทบทวน test retest
อ่า retest retouch อีกทีหนึ่งอ่า
retest retouch
ครับขูดอย่างเดียวไถอย่างเดียวนะเกลาเหมือนเกลาดินสอ
เรา เราให้เข้าให้ขาดให้
เออเกลาไป
แล้วก็มองดูว่า channel A กับ channel B
อ่า
มันจะขนาดไหน
ใครจะ skinhead นี่ skinhead
ออน เสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อาจารย์อ้อน
แนะนำมีดโกนนิดนึง
อ่าแนะนำพี่กลหน่อยแนะนำมา
ไม่ดิ
เด็กไม่ต้องใช้โฟมเนาะครับเนาะ
ครับ
มีดโกนนี่ Gillette London Bridge แบรนด์จากอเมริกากล่องสีส้ม
เงาออกข้างบนออกออกข้างบนข้างบนออกดิ
อ่า
แล้วก็
จัดไปครับ
นี่หนึ่งเอาออกนี่เนี่ย
ใบมีดนี่ร้อยใบ
โอ้ยเฮ้ย
ราคาร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบาท
ผมผมมึงหนีผมอย่าตรง
มีลิงก์ไลน์ซื้อด้านล่างนะ
หาซื้อได้ หาซื้อได้ตามไลน์ลิงก์ด้านล่างแล้วก็ร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยทุกชนิด
ลิงก์ไลน์ซื้อนี่นี่ ที่อยู่ในคลิปอันนี้นะครับครับ จัดไป
กันนิดนึงครับดูนะครับ
กันนิดนึงเอาวิธีกัน
มีดโกนเราคมอยู่แล้ว
ยินเลตกับเราแน่นอนอยู่แล้ว
อืมคมอยู่แล้ว
ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็ใช่อาจารย์อ้อนช่วยโฆษณาให้จะมีไหมครับจะดีไหม
ถ้ามีก็ก็ไม่เอาค่าตัวแล้วครับแต่เอาค่าค่ารถมามาโฆษณา
ครับ
นิดนิด ครับ
อันนี้นิดนึงนะครับการโกนของเด็กนี่จะง่ายเขาขูดเอาเลยนะ
ง่ายง่ายกว่าขูดขนอ่อนอย่างเดียวครับ
ขูดขูดขนอ่อนอย่างเดียวเลยไม่ยากครับ
แม่งขึ้นทรงไงลาขอ
ครับ
retest นะครับวิธี
ครับ test retest ตรวจสอบดูว่า
retest ใช้ไม้ขัดไอ้นั่นหรือเปล่าขัดรองเท้าอ่ะ
ส่วน ไม่ตัวนี้ปัดปัดผมโดยเฉพาะ
อันนี้ปัดรองเท้า
ไม่ใช่ปัดผมนี่แหละครับ
ปัดผมโดยเฉพาะเนาะ
ผมซื้อมาใหม่ไม่เคยปัดรองเท้าสักที
อ๋อไม่เคยปัดรองเท้าแต่เขาก็ปัดรองเท้าได้ใช่ไหมอาจารย์อ้อน
ครับนี่ test แล้วครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนการงานและขอบคุณมากครับนายแบบครับอาจารย์อ้อนการงานและนายแบบครับอ่าทรงอะไรอาจารย์อ้อน
ครับสวัสดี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 ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ส่งนักเรียน
ทรงนักเรียนนายแบบรูปหล่อเคยมาตัดอยู่เนาะนายแบบ
ส่งนักเรียนประถม
ทรงนักเรียนประถมอ่าดูความเร็วของอาจารย์อ้อนดูว่าได้ประมาณไหนใช้เบอร์สองนะครับ
ใช้เบอร์สอง ใช้เบอร์สองกระตุกเข้าไปเลย
อ่าเบอร์สองจัดไปเลย ไล่ไปงี้นะครับ
ครับไล่จากข้างบนก่อน
หัดฝึกตามอาจารย์อ้อนไปนะครับ
ครับลองทำดู
ไม่พูดมากแล้วครับ
ลองทำดู
ครับไม่พูดมาก
อืม ลองทำดู
ครับทำตามนี้แหละ
เก่งไม่เก่งก็ลองทำดูทำผิดถูกผิดถูกประการใดถ้าอยากให้ข้างหน้ามันยาวเราก็ดันดันดันเอานิ้วมือดันดันหวีอย่างนี้นี่
ใช้เบอร์สอง อืมเราอย่าให้มันลงสุดเนาะ
อย่าให้มันลงสุดก็พอ
อย่าให้มันลงสุด
ข้างหน้ามันก็จะเหลือยาว
กัน กันเอาไว้กันเอาไว้เราก็กันเอาไว้กันเอาไว้
ครับ แล้วก็ ทีนี้พอเราไถข้างบนเสร็จเราก็ย้ำไปเลยติดหนังเลยพวกนี้
อืม อ่าอันนั้นมันไถไถติดหนังไถติดหนัง
ไถไถติดเลยนี่ แล้วก็เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์หนึ่งมาวงเลยนะ
เอามาวงเลยครับดูนะฮะวง
อ่าวงเลยครับจวดจวด
จวดจวดนี่วงนี้
จวดไปเลยครับไม่ต้องเปลี่ยนทิศนะครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนนะ ดูทางนี้เนี่ย
อ่า
อืม วงไปอย่างนี้
วงมาอย่างนี้เลยครับวงมาอย่างนี้เลยอ่า
เลย ก้มลงนิดนึงอ่า
วงมาอย่างนี้ ตามขวัญเลยนะครับวงมาเลย
วงมา ครับวงมา
อืมข้างล่างเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยนะเราไม่ต้องไปยุ่ง
ตอนนี้ตอนนี้ ข้างข้างล่างไม่ต้องไปยุ่งอันนี้ก็ตั้งตั้งตรงหน่อยนึง
ครับเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ลากให้ขอบมันหายฮะ
อืมใช่
นี่นี่
เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยข้างล่าง
ครับนี่เห็นไหมครับนี่ข้างนี้ก็เหมือนกันเลย
ครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
ข้างบนก็เหมือนกันเสร็จแล้วครับเปลี่ยนเป็นเบอร์ศูนย์
อ่าเบอร์ศูนย์มา
เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์ของเรามันอยู่นี่ครับ
เบอร์ศูนย์อ่ะเบอร์ศูนย์จัดไปเบอร์ศูนย์
ดูนะฮะเบอร์ศูนย์
จัดไปเลยครับ
อืม
นี่ครับ
ใส่เบอร์ศูนย์ไป
นั่นเองผมอยากจะวัดดูว่าอาจารย์อ้อนจะได้กี่นาที
อืม ครับไม่ก็ทำ
นักเรียนเล็กขนาดนี้ต้องกันต้องอะไรไหมอาจารย์
ไม่ต้องครับขูดเอาเลยก็ได้
อืม ใช้ขูดอะไรก็ได้นะครับ
ครับไม่ต้องถ้ากันมันเจ็บเด็กมันเจ็บ
ครับ เด็กบางทีเขาเด็กเล็กนะ
ครับเด็กเล็กเขาเจ็บเขาไม่กำลึงตัว
จะอันตรายด้วยจะอันตราย
อ่า แล้วก็ดันอย่างนี้แข่งหูเขานิดนึงเขาก็จะแข่งเน้นตรงเน้นตรงหูเนี่ย
อ่าไม่มีการตัดต่อนะครับอันนี้เอาแบบสดๆกันเลย
อ่า ครับ
นายแบบไปยืนรออยู่ด้านโน้นก็มีครับ
อีกมากครับวันนี้มากวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์
ครับนะครับ วันอาทิตย์จะเยอะมากเลยอาจารย์อ้อน
เด็กนักเรียน
ครับ เยอะมาก ร้านก็มีนะครับ แต่ร้านอาจารย์อ้อนจะเป็นที่รวมตัวกัน
เด็กชอบตัดครับ
เด็กชอบตัดเพราะอาจารย์อ้อนไม่ดูเด็ก หน้าอาจารย์อ้อนก็อ่อนด้วยอาจารย์อ้อนไม่ใช่โจรนะ
ไม่ดุ ครับ ไม่ใช่โจรครับแต่ว่าเห็นแม่เด็กสวยหมดทุกคนเลยครับ
ไม่ใช่โจร เออ อาจารย์อ้อนอย่าไปทำแบบนั้นไม่ดีห้ามพูดเรื่องนี้ไม่ดีไม่ดี
ครับเห็น เห็นแค่เห็นแค่เห็นแค่เห็น
ไม่ดีไม่ดีอย่าอย่าอย่าขอร้อง
ไม่ดีเลยใช่ไหมอ๋อขอร้องใช่ไหมอ๋อไม่ดี
มันเป็นเรื่องไม่ดี
อันนี้ครับตัดแล้วดูนะครับเนี่ยไถเลย ไถด้วยเบอร์ศูนย์ถ้าแบตอ่อนจะไม่ทำงานนะ
นี่อ่อนหรือยัง
ยังยังยังอันนี้ยังได้อยู่ครับ
รู้ยัง ยังได้อยู่เนาะ ถ้าแบตอ่อนคือไถไม่ไปแล้วนะ
ไถไม่ไปมันจะเดินครับมันจะไม่เดิน
อ่า มันไม่เดิน มันไม่วิ่ง ตอนนี้มันยังวิ่งอยู่
มันยังวิ่งอยู่ครับดูนะครับ
อืม
นี่เห็นไหมครับ
เกลาเลย เกลาให้เนียนก่อนเลยตอนเนี้ย
เราเลย
อาจารย์นอนดูให้เนียนเลย
คือ
ผมจะตามฉกฉกฉกอืม
ตามฉกดูอย่างนี้ครับเนี่ย
ครับ
เราก็ดูตรงไหนไม่ดีแล้วก็แต่งแต่งแวะแวะมันดูอย่างนี้
อืมแล้วก็ถู
ทำมือเบาๆ
อ่า แต่ทรงนักเรียนก็คือวงตรงนี้สำคัญเราวงตรงนี้แล้วเราก็เนี่ย
ครับตรงนี้แล้วก็ดูอย่างนี้ดูหน้าเขาถ้าเขาเอาหน้าไว้ตรงนี้อีกนิดนึง
อืม อ่า นิดนึง
ตรงนี้เป็นเป็นหน้าที่ของเบอร์หนึ่งตรงนี้
ครับ
แต่เราก็เอาให้ให้ได้ให้ได้พอดีเลยอย่างนี้เนี่ย
ให้ได้พอดีให้ได้พอดีเราก็ต้องอ่าต้องทำอย่างนี้เรากะเอา
นี่เห็นไหมครับกะเอาอย่างนี้กะเอาอย่างนี้นะ
ตามวงหัวของคนนะ
อ่าพอดีแล้วตามวงหัวของคน
วงหัวของเขาอะ
ครับนั่นแหละครับ
หัวของคนไม่เท่ากัน เราก็วงตามหน้างานเนาะ
นั่นแหละครับ
ก็วงตามหน้างาน
ทีนี้เราก็วางเบอร์ศูนย์ออกเอาเบอร์หนึ่งมา
อ่า เบอร์หนึ่งมาอีกทีหนึ่ง
เก็บเก็บขอบมันให้มันไม่หายให้หายเป็นเหลี่ยม
อ่าอย่างนี้มันจะง่ายเนาะ
ครับเก็บขอบอย่างนี้เนี่ยดูนะฮะ
อ่าเก็บขอบ ครับ
นี่ขอบเห็นไหมฮะ
ครับ เก็บขอบมา
เก็บขอบ
ครับ
แล้วก็เอาหวีโต้มาเสยข้างบนนิดเดียวตรงนี้
ครับหวีโต้มาจัดการด้านบน
ปัดปัดปัดออกนิดเดียวอย่างนี้
สอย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 
สอยสอยอย่างนี้
ครับ สอยสอย
ตรงไหนไม่ดีแล้วก็สอยอย่างนี้นี่
สอยสอยอย่างเดียว ครับ
เห็นไหมครับ
หวีโต้หวีโต้หวีโต้
นี่ทีนี้ก็เสร็จแล้วก็เก็บทีนี้เก็บรอบหัว
เก็บรอบหัวเลยนะครับเราก็ตรวจอันนี้ตรวจความเรียบร้อยเก็บรอบหัว
ครับเก็บรอบหัว ตรวจตรวจความเรียบร้อยเก็บรอบหัว
แล้วก็ใช้ ไอ้แบตเตอเลี่ยนตัวตัดขอบเนาะ
ตัวตัดขอบครับ
อ่ะตัดขอบมา
เอามีดโกนมาตัดขอบมาก็มาทำอย่างนี้ครับคูดคูดขนอ่อนออกอย่างนี้เนี่ยเนี่ย
ครับ พูดขนอ่อนออกนะครับผม
เพื่อ ไปไม่ต้องทำเหลี่ยมทำอะไรหรอก
เพราะเขาเด็กเขาเล็กอ่ะ
อ่า
เด็กเขาเล็ก
ให้มันสะอาดอย่างนี้นี่เสร็จแล้วครับเนี่ยดูทางนี้เหมือนกันนี่ดูนะก้มลงนะ
เด็กเขาเล็กให้เขาสะอาดเอี่ยมอ่อง อืม
ขูดขนอ่อนอย่างนี้ไม่เป็นไรนะเนี่ย
ขูดขนอ่อนไม่เจ็บหรอกเนาะนายแบบไม่เจ็บแต่ทำหน้าอยู่นะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ทำหน้าอยู่เสร็จแล้วครับเนี่ย
ไม่เจ็บ อ่าเรียบร้อยเอาอ่าแนะนำของดีด้วย
สรุปแล้ว แนะนำของดี
ถือเฉยๆก็ได้ถือมาอ่าแนะนำของดีนะครับยินเลต
ครับ มีดโกนยิลเลตลอนดอนบิดกล่องสีส้ม
รอนดอนบลิดกล่องสีส้มนะครับผมและโฟม
โฟมโกนหนวดทำให้หนวดนุ่มสะอาดโกนง่าย
ครับ โอ้โหสี่นาทีครับ
ครับผมเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบครับอาจารย์อ้อนกันงานและสวัสดีครับนายแบบ
ครับสวัสดีครับ
นายแบบรูปหล่อเนาะ
ส่งนักเรียน
เรียนชั้นไหน
ส่งนักเรียนเบอร์หนึ่ง
ปห้าครับ
ปห้าอยู่โรงเรียนไหนนะปห้า
บ้านหลวงประชานุกูลครับ
โรงเรียนบ้านดงประชานุกูลได้เป็นประธานนักเรียนไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ขอ
อาจารย์ไม่ให้
อาจารย์ใหญ่ให้เป็นประธานนักเรียนนะขอเลยไหมขอในคลิปขอไหมอยากเป็นไหม
ไม่อยาก
ไม่อยากเป็นเอาโอเคไม่อยากเป็น ไม่อยากเป็นก็ตัดผมอย่างนั้นอาจารย์อ้อน
อืมว่าไงพร้อ
ส่งนักเรียนใช่ไหม
พร้อมยังพร้อมยัง
นักเรียนมาตรฐาน
อืม
พร้อมตั้งนานแล้วครับอาจารย์อ้อน
พร้อมแล้วเราสัมภาษณ์อยู่ใช่ไหม
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ส่งนักเรียนเบอร์หนึ่งเขาสั่งเอาไว้นี่
ต้องหยอด นักเรียนเบอร์หนึ่ง
ครับ
อย่างนี้ก็จิจิโก้ดิโดนไหมอย่างเงี้ย
ไม่โดน
ไปโรงเรียนผอจะเล่นงานไหม
ดูนะ ดูนะ
ไม่โดนนะไม่โดนนะอ่า
นักเรียนนักเรียนเบอร์หนึ่งดูนะครับ
อ่า
ไถเบอร์หนึ่งขึ้นไปเลย
ไปหัวลอกคนอื่นเวลาเขาตัดแล้วตอนนี้ตัวเองขึ้นเขียงหน่อย
ตั้งให้ อืม อืม
เขียงนะเนาะ
อืมส่งนักเรียนเบอร์หนึ่งเริ่มจากด้านไหนก่อนก็ได้ข้างซ้ายข้างขวา
อ่า ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้เราไม่ถือใช่ไหมอาจารย์อ้อน
เออ แตะหูแตะหูไว้ก็พอไม่ให้มันมันจิตหนีบหูเขา
อืม อาจารย์อ้อนจะลองเรื่องความเร็วผมจะไม่ปิดเลยนะจะไม่ตัดไม่อะไรเลยนะครับ
อืม
ตามอาจารย์อ้อนแต่สายไฟอาจารย์อ้อนนี่ถ้าไม่นั่นเดี๋ยวผมจะ
มันมันมันสายไฟมันอยู่กับกล้องกล้องถ้ากล้องเดินอ้อมได้เนี่ยมันจะไม่ต้องหมุนเลย
เดินจับให้ อ่าผมจะอ้อมอ่ะทีนี้จะอ้อมอ่ะ
อืมมันอยู่กับกล้อง
ไม่มีปัญหา
มันหมุนให้หาแสงอย่างเดียว
อ่าแต่นี้จะเสียเวลาเนาะเสียเวลาอาจารย์อ้อนอ่าเนี่ยผมหมุนเนาะ
อืม มันอยู่กับกล้อง
ไม่มีปัญหาครับหายไปเลยอ่าได้หมดได้หมดถ้าสดชื่น
อืมก้มลงนิดนึงอืม
ครับผมจะหมุนเอาเลยนะ
อืมเพราะอยากให้เห็นชัดไง
อืมอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ มันสายไฟมันจะไม่ต้องหัน
เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยใช่ไหม
เบอร์หนึ่งไงลองทรงเอ้นักเรียนเบอร์หนึ่งไม่ใช่ลองทรงนะ
เบอร์หนึ่งนะ อ่า
แล้วก็กดคอลงแล้วก็ดูอย่างเงี้ย
นักเรียนเบอร์หนึ่งกดคอลงอย่าไปกดมากเกินไปนะ
เอียงพอตัดได้
เดี๋ยวนายแบบก็จะมึนตึบอีก
อืม อืม
อืม
อืม อืม ต้องอ้อมไปทางโน้นทีนี้
อ่าไปเลยครับอาจารย์อ้อนไปเลยเดี๋ยวผมดูทางนี้ก็ได้เนี่ย
อืม อืม
นี่นี่นี่
อืม
ตัดเลยครับ
อืม
อาจารย์อ้อนกันงาน
อืม
ตัดเลยนี่ครับดูในนี้ก็ได้นี่นี่นี่
อืม
นี่ก็เห็นเนี่ย
อืม
อืม
นี่คือทรงนักเรียนเบอร์หนึ่ง
ของนักเรียนเบอร์หนึ่งเนาะ
ครับ
จัดไปเลยตามนั้นไม่ต้องไปหมุนไปอะไรเสียเวลา
ไม่ต้องหมุนถ้าหมุนมันมันเสียเวลามันจะเอาชัดไม่ชัดนั่นแหละ
เสียเวลา
ที่หมุนน่ะมันเกี่ยวกับกล้องนั่นแหละ
เสียเวลา ครับ
อืม
เราเสียเวลานิดนึง
นั่นเห็นไหมครับ
ลองทำดูเผื่อมันจะเร็ว
อ่าทีนี้เรามาดูเบอร์สอง
ใช้เบอร์สองเนาะ
ใช้เบอร์สองสวม แล้วก็มองหน้าให้ตรงแล้วก็พุ่งเข้ามา
มองหน้าให้ตรงนะครับมองหน้าให้ตรง
พุ่งพุ่งเข้ามาพุ่งเข้ามาอย่างนี้
พุ่งเข้ามาแบบดาวหางอะเนาะ
เออพุ่งเข้ามาแบบดาวหาง
ครับจัดไป
นี่
อืม
ดูนะครับ ข้างหน้าถ้าจะเอาไว้ยาวก็ไม่ก็ไม่ต้องนอน
อ่าไม่ต้องนอน
ตั้งเข้ามาเลย
นั่งเอาเนาะ
ตั้งเข้ามา อ่า
นั่งเอาตั้งเอา
อ่าใช่
ต้องนอน
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเบอร์หนึ่งนี่ต้องเอาเบอร์สองนี่สวนลัดเอาไว้อย่างนี้อืม
ครับ
อืมอืม
อ่าจัดไป
อืมจัดไปอืม
จัดไปตามนั้น
อืม
จัดไป
อืม ทีนี้ถอดเบอร์สองออก
ถอดเบอร์สองใช้เบอร์อะไร
หวีโต้มาเก็บปลายนิด
หวีโต้โดนโดนแน่โดนแน่โดนหวีโต้แน่
ๆโดนหวีโต้เนี่ยเก็บปลายนิดๆเก็บปลายนิดๆอย่างนี้นะ
โดนหวีโต้ <laughs> เก็บลายเลยหวีโต้
อืมแล้วหันมาดูกระจกนิดนึง
อ่าหันมาดูกระจกเออใกล้เคียงอ่ะ
เพื่อที่จะรู้ว่ามันตรงไหนมันไม่ดีแล้วก็วางหวีโต้ไปเก็บขอบ
ตรงไหนไม่ดีก็เป็นเลวเนาะอาจารย์
เป็นเลวครับตรงไหนไม่ดีก็เป็นเลว
อ่าครับ
เลวไม่พอยังไปตีเพื่อนฝูงเป็นชั่วทีนี้
<laughs> ไม่ได้นี่เป็นนักเลงหรือเปล่าถามจริง
ไม่ใช่
ไม่เป็นนะครับไม่เป็น ไม่เป็นนักเลงนะครับเป็นคนดีของสังคมนะยิ้มแย้มแจ่มใสขยันเรียน
เออตรงนี้ตรงนี้ เป็นคนดีนะสังคมอ๋อขยันเรียน
อย่าเป็นคนเกเร
ครับนี่เราเราสมมุติว่าตรงนี้เป็นขอบนะเราก็วางหวีอย่างนี้
เพื่อนเขาก็กลัวเหมือนกันเลยเนาะเราก็กลัว อ้าวโอเค
วางหวีไปอย่างนี้
วางหวีไปอย่างนี้เลยนะ
แนบแนบกับอันสั้นที่สั้นแล้วอ่ะ แล้วก็เอาหวีไปเก็บขอบออก
อืม โอ้ทรงนี้ก็นานเหมือนกันนะ
ลองลองหันไปดูคนนั่งเชียร์สิครับหันดูกองเชียร์
อ่ะคนนั่งเชียร์ตัดด้วยไหมนี่คนนี้ตัดไหม
กองเชียร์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 
กองเชียร์เฉยๆกองเชียร์เฉยๆคนนี้มาตัดไหม
เนี่ยอีกคนหนึ่งกองเชียร์
อ๋อคนนี้ตัดด้วยคนนี้ตัดด้วยอ่า
มีกองเชียร์ด้วย
มีกองเชียร์ตัดด้วย
อ่า นี่ครับ อย่างนี้ผมดูว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยตรงไหนดีไม่ดีเราก็มองดู
อ่าอาจารย์มอง
อ่าเรามองแล้วก็ทำ
ตาอาจารย์อ้อนเอียงไหมครับ
เอียงตอนค่ำตอนตอนกลางวันไม่เอียง
จริงๆอ่ะอาจารย์อ้อนได้ไปวัดสายตาไหมว่าเอียงไหม
ก็ไปวัดเหมือนกันครับ
ต้องไปวัดนะต้องไปวัด
วัดเหมือนกันแต่ไปวัดเมื่อไหร่ถือตลับเมตร
ไปวัดแล้วไปวางไง
ไปตลับเมตรไปก็ไม่ได้วัดสักที
ครับไปวัดไปวาไปเอาข้าววัดมากิน
ไปวัด เข้าวัดมากิน นี่ครับเสร็จแล้วครับนี่
อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับมีของดีมาบอกไหมเนี่ย
ครับ มีของดีมาบอกของดีบอกก็ได้ครับ
อ่าของดีก็คืออันนี้เลยนะครับ
ของดีก็คืออันนี้ครับของดีคือใบมีดโกน Gillette London Bridge
มีของดีมาบอกเลยนะครับ Gillette London Bridge นะครับจัดไปเลยครับอาจารย์อ้อนนี่กล่องสีส้ม
ครับ พูดพูดเลยเจ้าพูดเอาเอง
ลุยเลย ลุยเลยครับเป็นแบรนด์ที่ดีมากเลยนะครับ แบรนด์ที่ดีมากอ่ะจัดไปเลยอาจารย์อ้อนเดี๋ยวผมดูเอง
ครับ
อันนี้ก็ตามลายเลยครับตามลายตามท้องลายท้องเรื่อง
ตามลาย ท้องลายท้องเรื่องผมนะ
ครับ ว่ากันไปจัดกันไปตามนั้น ห้านาทีสามสิบห้าแล้วนะครับผม
เพราะว่ามันเบอร์หนึ่งอันนี้ตัดเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งจะตัดยากนิดนึงนะครับใช้เวลา
ยากเพราะมัน ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียกหวีรองบาง
หวีรองบาง
ชื่อทรงมัน
ทรงนี้หวีรองบางเนาะ
อืมแต่ว่าสมัยใหม่เขาเรียกเบอร์หนึ่ง
อืม
อืม
กันเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวญาติโยมก็ดูกันเองนะครับ
อืม ดูวิธีเอา
ใช้แยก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 เอาเหมือนเลี้ยงพวงมาลัยรถยนต์ต้องฝึกขับรถยนต์ด้วยนะถึงจะมาตัดผมได้
อืม เออเลี้ยงพงเลี้ยงอีเลี้ยงอันนี้ก็ได้เลี้ยงบัตเตอเลียนเลี้ยงบัตเตอเลียน
เลี้ยงพวงมาลัย ไม่ไอคนที่ขายพวงมาลัยเขาก็จะ ตัดได้ดิอาจารย์เงี้ยเลี้ยงพวงมาลัย
ได้เขาถ้าเขาว่างงานเขาก็ตัดได้
อ๋อ <laughs> เขาว่างงานก็ตัดได้เนาะ
อืม
อ๋ออย่างนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
อ่า ด้านหน้าแล้วครับจัดไปด้านหน้า
ทำให้เหมือนกันทั้งสองข้างอ่ะเนาะ
ครับ ทำยังไงก็ได้ให้เหมือนกันเนาะ
ให้เหมือนกันทั้งสองข้าง
อ่าต้องทำให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยเนาะ
อืมอืม
อืม
นี่ตรงหน้าผากก็ทำให้มันเสมออย่างนี้นี่ดูนะ
อ่าหน้าผาก หน้าผาก
อย่างนี้ต้องดูอย่างนี้
อืม
ให้ไม่ให้มันมีรอยเว้ารอยแหว่งอ่ะ
ครับ
อืม นี่ นี่เราดูฝั่งข้างที่นี่ดูข้างนี้
อ่าดูข้างนี้นะ
จนนี้เราจะให้ยาวก็ได้ให้สั้นก็ได้
จอนเขายาวเลยเขาจะได้เป็นจิโก้เนาะ
เป็นจิโก้อืม
จิโก้เออ
อืม
จิโก้ห้ามพยักหน้านะพยักหน้าไม่ได้นะใช่มีโกนอยู่
อืมบาทจะบาทจะบาทไปยักหน้า
มันจะบาดพยักหน้าไม่ได้เราก็เสือกถามก็
อืม อืม
เจ็ดนาทีสิบครับ
เสร็จแล้วครับนี่
เรียบร้อยแล้วนะครับผม
สรุปแล้วเนี่ยอืมมา เสร็จเลยครับ
เสร็จเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์นนท์กันงานและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์นนท์กันงานและสวัสดีครับนายแบบทรงอันนี้คือทรงนักเรียนเบอร์หนึ่ง
ใช่ครับ
โอเค
ตรงนั้นเรียนเบอร์
มันจะยังไงเราทรงนักเรียนเบอร์หนึ่งมันจะสั้นใช่ไหมอาจารย์อ้อน
ใช้ ใช้เบอร์หนึ่งอย่างเดียว
ใช้เบอร์หนึ่งจัดอย่างเดียวเลย
ครับแต่ว่าข้างบนข้างบนข้างบนใช้เบอร์สอง
เบอร์สองก็ไม่ได้ อ๋อข้างบนเบอร์สองอ่าจัดมา จัดมา
ดูนะครับ
ต้องถอดเสื้อเลยนะครับเอาเบอร์สองก่อนเลยใช่ไหม
เพราะช่างอ้อนร้อนแล้วอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ครับเริ่มอึดอัดแล้วเนาะของแท้ต้องงี้อ่ะ
ของแท้ อ่า ของเชียร์
โอ้โหกองเชียร์รูปหล่อทั้งนั้นเลยกองเชียร์รูปหล่อ
มาดูมาดู มาดูมาแล้วครับเนี่ย
อ่าอ่าเอาจัดไป
ใส่เบอร์สองแล้ว
ใส่เบอร์สองครับจัดไป
ข้างบนนะเบอร์สองนี่ใช้แต่ข้างบนนะแต่ด้านข้างเบอร์หนึ่งนะ
ครับ ครับ แสงบนเนี่ยด้านหน้าแล้วก็อย่าอย่าไปยุ่งของเขาเนาะ
ครับไม่ยุ่ง
ห้ามยุ่งเลยด้านหน้า
ครับ เพราะว่าเราป้องกันไว้เขาเขาเขาเป็นเด็กโตแล้ว
อ่าเราป้องกันไว้ เขาเป็นเด็กโตเขาจะ
ครับ
จะ
ทีนี้ใส่เบอร์สองเสร็จถอดเบอร์สองออก
มอไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
ใส่เบอร์หนึ่งละทีนี้
ใส่เบอร์หนึ่งอ่าใส่เบอร์หนึ่ง
ครับถอดข้างบนใช้แต่เบอร์สอง
ใช้เบอร์สองเนี่ยทีนี้เบอร์หนึ่ง
แล้วดูด้านข้างดูนะครับ
อ่าจัดมา
อันนี้ช่างอ้อนตัวจริงถอดเสื้อแล้ว
ตัวจริงต้องถอดเสื้อ ผมจะวัดเรื่องเวลาด้วยจะไม่มีการตัดต่อเนาะ
อืม อืม
แล้วคนไหนต่อคนนี้ใช่ไหม โอเคถั่วต้ม
อืม ต่อไม่เอาอืม
ถั่วต้มถั่วต้ม
อืม
รู้สึกร้อนใจกลับมาแล้ว
อืม
มึงลูกลูก เดี๋ยวลงแน่มึง จะเจ๊เดี๋ยวกูส่งสีไทยเทไหมเนี่ย
อืม
ฮะ ส่งสีไทยเทให้นะ ทำ
อย่างนี้เลยเนาะอาจารย์อ้อนแบบทรงนักเรียนเนาะ
ใช้เบอร์หนึ่ง ก็อันเดียวกัน
แต่เอาด้านอ๋อทรงนักเรียนอันเดียวแต่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง แต่เอาเบอร์หนึ่งทรงนักเรียน
ทรงเรียนเบอร์หนึ่งมันก็จะมีเงาหน่อยหนึ่งเนาะ
มีเงาหน่อยหนึ่งครับ
มันจะไม่ไม่แบบว่าติดหัวเกรียนเลยเนาะ
ใช่ครับมันไม่ขาว
โอเคอันนี้เข้าใจแล้วทรงเรียนเบอร์หนึ่งโอเค
ครับมันไม่ขาวทรงนักเรียนเบอร์หนึ่ง
ก็ไถไปตามเหมือนกับทรงนักเรียนนะครับมันเดียวกัน
ไถเหมือนกันไถเหมือนกันครับ
แต่เราใช้เป็นเบอร์หนึ่งแค่นั้นเอง
ดิ้นปัตเตอร์เลียนให้คล่องก็พอ
เพิ่งเข้าใจแล้ว ครับ
เลี้ยงปัตเตอร์เลียนไปกับผมให้คล่องไม่ให้ทิ่มหนังก็พอ
ครับหัดขับรถนะครับ
ครับเหมือนกัน
หรือขายพวงมาลัยก็ได้ก็จะตัดได้เอง
ครับ ดิ้นไปครับ
ครับ ใครขายพวงมาลัยหรือขับรถได้ก็ก็ตัดได้เนาะ
เลี้ยงก็เลี้ยงพวงมาลัยไปอืม
ครับเลี้ยงพวงมาลัย
<laughs> คนละงานแต่เข้ากันได้
คนละเรื่องนะครับ
คนละเรื่องแต่เข้ากันได้
ผมพูดเล่นนะครับเดี๋ยวก็จะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
บางทีมันก็มีมุกฮามุกอะไรบ้างเพราะอาจารย์อ้อนเป็นคนตลกเนาะ
<laughs> ตลกครับตลกตลกจนมก
อาจารย์อ้อนเป็นคนตลก
จนหัวมางอกมางอกเหมือนกับปอมกาเลยครับ
มองออกมาแงก
พูดตลก
อาจารย์อ้อนโหดไหมถามจริง
ไม่โหดไม่โหดอืม
ไม่โหดเนาะฮาตลกเนาะ
อืม
เป็นคนตลก
อืมเห็นไหมครับ
อ่า
นี่เบอร์หนึ่งนะตรงนี้ก็เบอร์หนึ่งเก็บเบอร์หนึ่งไปรับกับเบอร์สองที่เราขึ้นไว้
อืม
มันจะดูแล้วสวยเลยเห็นไหมครับ อืม
อืม
อ่ามันก็เสร็จแล้วเห็นไหม
โอเค
ไก่น้ำมันพาย
แล้วก็เอาศูนย์จุดหนึ่งเก็บขนอ่อน
ไก่ในตำนาน
ศูนย์จุดหนึ่งเนาะ
อืม
กูเห็นตั้งแต่เช้าเลยว่ะครับ
ศูนย์จุดหนึ่งมาจากไหนรู้ไหมครับก็ถอดฟันเบอร์หนึ่งออก
อ่าถอดถอดออกก็จัดต่อเลยนะ
จัดต่อเลยก็เก็บ
โอ้จัดต่อเลย
ก็เก็บให้มันนี่ให้มันนิ่มๆ
มายืนตรงนี้ตรงนี้
อืม
เออยืนตรงนี้เข้าฉากกันหน่อย นี่ครับรอคนนี้รอรอขึ้นเขียงนะครับคนนี้อ่านะ
อืม อืม
อ่าเนี่ยรอ
นี่เห็นไหมครับก็เก็บอย่างเงี้ยแหละคือปรับฟันมันลงมาแล้วเนี่ย
ครับปรับฟันลงมาเนาะ
อืม ถ้าถ้าไม่ปรับเราก็ใส่เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งนี่เก็บซ้ำอีก ตรงไหนไม่ดีเราก็ย้ำมันฮะ
อืม
มีเชื้อโรคเหี้ย
ใช่ใช่
ย้ำมัน
ตามนั้นนะ
พอพอตรงไหนมันไม่ดีเราก็ถอดฟันเบอร์หนึ่งออกแล้วก็เล็ม
ครับ
แค่นั้นเองครับ
อันนี้ต้องใช้มีดโกนนะอย่างเงี้ยเด็กโต
อีมันเชื้อโรค
ไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วนี่ต้องใช้ใช้มีดโกนไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้องถ้าใช้มีดโกนมันจะเป็นลายสวย
ฮะ
มันจะเป็นรอยกาดรอยการ
อ๋อจะเป็นรอย
เอาใช้ศูนย์จุดหนึ่งเก็บขนอ่อนก็อย่างเดียว
ครับหมายถึงว่าต้องกันเนี่ยตอนกันตอน
ไม่จะ แนะนำได้แต่ว่าไม่ไม่ไม่กันให้ให้เสร็จทั้งหัว
อ๋อคือ
ถ้าใช้หมดทั้งหัวมันจะเจ็บมันจะเจ็บเด็กมันจะเจ็บ
เด็กจะเจ็บใช่ไหมจริงๆเด็กเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะเจ็บหรอก
คือเราขี้เกียจทำสรุป
เออเอาเอาเอาอย่างนั้นจริง
มันจะได้ไม่เถียงกัน
เนาะ จบ
อืม
จบข่าว จบข่าวเออ
<laughs> ก็สวมเบอร์หนึ่ง
โอเคผมไม่เถียงแล้วแต่เงี้ยจบ
อืม
โอ้ยโทรมาทำไมวะ
เห็นไหมครับนี่เบอร์หนึ่งนะครับนี่สวมเบอร์หนึ่งเสร็จแล้วครับดูข้างหน้าดูว่ามันไม่ดีตรงไหน
อืม ข้างหน้า อ่ะ
ช่วยติชม
เอาตัวกึบมา
เอาตัวขึ้นมา
ตัวกึบมาจัดเลยเอาให้จบเลยในม้วนเดียวจอดเลย
นี่นี่อย่างนี้ทำนี้ทำหน้ามา
มันจอดคือเจ็บต้องจบจบแต่เจ็บ
เจ็บต้องจบเจ็บแต่ไม่จบ
อืมถ้าจะเจ็บก็ต้องจบ
ใช่อันนี้ก็
ยอมเจ็บถ้าเธออยากจบ
นี่ก็ดึงก็กันโค้งนิดเดียว
อืม
เก็บขอบข้างหูนิดเดียวแบบนี้เบอร์หนึ่งนะมันไม่ใช่เบอร์ศูนย์
อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะ
อ่ามันต้องมีเงาดำ
อ๋ออ๋อหมายถึงว่าตัดนั้นนั้นเบอร์หนึ่งแต่นี่เบอร์ศูนย์อยู่แล้วใช่ไหมที่กึบตัวนี้มันเป็นเบอร์ศูนย์เนาะ
ถ้าไม่ถ้า ครับตัวนี้คือมันเป็นเบอร์ศูนย์มันก็เป็นรอยแต่งอยู่แล้วดูนะฮะเนี่ย
อ๋อมันเป็นรอยแต่งเหมือนกับการกันการโกนเนาะ
อ่าดูดูดู ปึ๊บขูดขนออกเหมือนกัน
อืม
เห็นไหมครับนี่
แต่กลางเราเดี๋ยวเก็บอะ
ครับ
สำหรับคนไม่ไม่ชอบใช้มีดโกน
อืม
คือสรุปว่าคนไม่ชอบใช้มีดโกน
คือเด็กๆอ่ะ ก็ก็เราก็อนุโลมกันได้เนาะถ้าเด็กๆอนุโลมกันได้แต่ถ้าคนโตอะไรก็ต้องใช้
อนุโลมกันได้เขาไม่ชอบใช้มีดโกน ครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยแล้วก็ดูทั้งหลังไง กึบอย่างนี้ นี่ บนอ่อนก็ขูดอย่างนี้นี่
เกลี้ยง
เลี่ยงฝั่งนี้ก็เกลี้ยงเหมือนกันนี่
เกลี้ยง
มาดูฝั่งนี้
อืม
มองดูแล้วก็ตรงนี้ซอยฟันปลาก็กะเอาไว้ดูเอาไว้
ซอยฟันปลานะครับ
ครับ
ตรงนี้จะนานอยู่เหมือนกันนะห้านาทีสามสิบเก้า
นานพอทรงเบอร์หนึ่งทรงเบอร์หนึ่ง
จะนาน
อ่าทีนี้ก็เอากรรไกรฟันปลามา
กันการฟันปลามาสับ
สับข้างบนนี่นิดนึงอย่างนี้วันไหนตรงไหนที่มัน เอาหวีไล่เข้าไปอย่างนี้
อืม
นี่ครับดูนะฮะสมมติว่าเราดูว่ามันเป็นคลื่นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เราก็ดันหวีขึ้นไปก็ทำอย่างนี้
อืมดันขึ้นอย่างนี้นะ
ทำอย่างนี้ อ่าทำอย่างนี้แล้วก็หวีดูนี่
อืม
อ่าทำหวีดู
โอ้จะปง
ทำไม่ให้มันเป็นคลื่นอ่ะฮะ
อะไร
ครับ
นี่ถ้ามันเป็นคลื่นแล้วก็ซับซับซับดู นี่ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้นะครับเอาแนะนำของดีด้วยครับอาจารย์อ้อนถือมานิดนึงอ่า
เรียบร้อยแล้วครับ แนะนำของดีก็มีอยู่อย่างเดียวเนี่ยนะครับ
อย่างเดียวนะครับยินเลต
ใบมีดโกน Gillette London Bridge กล่องสีส้มจากอเมริกาโฟมโกนหนวดฆ่าเชื้ออย่างดีราคา
รอนดอนบิกกล่องสีส้มและ ผม
หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แล้วมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างเนี่ยสั่งซื้อได้เลย
เฉพาะใบมีดนะครับ อืม
อ่าเฉพาะใบมีดโอเคครับอาจารย์อ้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
เสร็จแล้วครับสวัสดีครับ อ่าเสร็จแล้ว